พี่เกดครับ ผมเคยได้ยินหลวงตาสอนเรื่องขอพรยังไงให้ได้เร็วๆ ท่านสอนมาว่าให้ขอในตอนที่คนกำลังสวดกันทั่วโลก เพราะตอนนั้นกำลังจะมีมาก แบบนี้ครับ หลวงตากำลังสื่อถึงอะไรครับ โอ้ ความหมายก็สื่อแบบตรงๆเลยค่ะ ตอนที่คนสวดกันทั่วโลก มีคนสวดเยอะไหมคะ สวดเยอะมาก ก็มีกำลังของแบบเหมือนกับว่ากำลังแสงบารมีบุญเนี่ยมันจะสว่าง แล้วถ้าเราเนี่ยไปขออยู่ในตอนนั้น เราไปขออยู่ท่ามกลางแสงสว่าง เกิดในแสงสว่างแห่งบุญพวกนั้นเนี่ยมีของใครบ้างก็ไม่รู้ที่อาจจะเคยมีสายใยกันมา แล้วตอนสวดคนเหล่านั้นเนี่ยเขาอาจจะเคยอธิษฐานเอาไว้ว่าใครก็ตามที่มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันมา มาเอาแสงบุญนี้ไปและขอให้สำเร็จในสิ่งที่อธิษฐาน นั่นล่ะค่ะแวบนั้นนะเพราะฉะนั้นในตอนที่ ลูกหลานทุกๆคนทั่วโลกสวดมนต์เนี่ยค่ะเขาส่วนใหญ่จะอธิษฐานแบบนี้แล้วคราวนี้แม้กระทั่งพี่เกดกับคุณน้องคุณอาร์มคนที่ถามมาเนี่ยนะคะคุณอาร์มอาชิเนี่ยไม่เคยเจอกันแต่เราได้มาเจอกันเราได้มาเจอกันใน TikTok หรือเราอาจจะเคยเจอกันในภพก่อนชาติก่อนมันมีสายใยแล้วพี่เกดก็นั่งสวดอยู่แล้วพี่เกดก็อธิษฐานว่าให้กับผู้คนและสิ่งของที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันและมีสายใยต่อกันทั้งหมดขอให้เขาได้รับแสงบุญนี้และนำไปเป็นประโยชน์ได้ตลอดเวลาขอให้สำเร็จในสิ่งที่อธิษฐานหนึ่งแรงของพี่เกดเนี่ยอธิษฐานในตอนสวดคราวนี้มีอ้อมอีกมีพี่วลามีแทนไทยมีกันนานะคะมีคนนู้นคนนี้อีกเยอะแยะมากมายมีนิ้งกี้ด้วยมีคุณหนึ่งด้วยคุณต่ายด้วยทุกคนสวดแบบนี้อธิษฐานแบบนี้เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับว่ามีแสงสว่างของคำอธิษฐานอยู่ในตรงนั้นแล้วคราวนี้พอตัวน้องอาร์มเนี่ยเข้าไปอยู่พอตัวเราเนี่ยค่ะเข้าไปสวดอยู่ในช่วงนั้นที่มีคนอธิษฐานด้วยนะคะกำลังมันเยอะเพราะว่า1กำลังคำอธิษฐานของเขา2กำลังของการสวดมนต์ของตัวเขามันมีแสงบุญอยู่เยอะแล้วถ้าเราเนี่ยไปขอในตอนนั้นเราอยู่ท่ามกลางแสงสว่างที่มันห้อมล้อมเราเนี่ยค่ะมันก็จะทำให้พรที่เราขอเนี่ยโอ้โหเจิดจรัสเจิดจ้าเพราะอยู่ในคลื่นเดียวกับคนที่มีกำลังเอาอย่างนี้ก่อนเนาะคนที่มีกำลังคนที่สวดมนต์ทุกคนจะมีกำลังค่ะมีกำลังของพุทธมนต์มีกำลังของหลวงปู่ดู่มีกำลังของหลวงตาม้ามีกำลังของพระจักรพรรดิอยู่ที่ตัวเราอยู่แล้วค่ะดังนั้นแล้วเนี่ยค่ะการขอในตอนที่คนสวดกันทั่วโลกก็น่าจะเป็นภาพที่เหมือนกับว่ามีคนนั่งสวดเยอะๆเขาอธิษฐานเยอะๆมีแสงสว่างเยอะๆแล้วเราก็เอาตัวเราเนี่ยค่ะเข้าไปนั่งอธิษฐานนะคะนั่งขอในตอนนั้นก็สวดมนต์ด้วยเนาะการจะให้ได้ผลเร็วๆเนี่ยนอกจากนะคะเงื่อนไขที่จะต้องไปขอในตอนที่คนทั่วโลกสวดแล้วที่มีคนสวดเยอะๆคือตามรอบของถ้ำแล้วเนี่ย ตัวเราเองจะต้องมีคลื่นพลังงานที่อยู่เป็นกระแสเดียวกันเพราะฉะนั้นก็ต้องสวดมนต์บ้างนะคะแล้วก็ทำจิตให้เบาถ้าไม่สวดจิตก็จะต้องเบาแล้วก็อธิษฐานในตอนนั้นค่ะเพราะฉะนั้นพี่เกดนึกภาพตามเนาะเพราะว่า พี่เกดสวดคนเดียวก็มีกำลังอยู่แค่นี้ พี่เกดสวดพร้อมกับเพื่อนอีก10คนก็มีกำลังของเพื่อนอีก10คน และโดยส่วนใหญ่คนที่สวดจักรพรรดิเนี่ยค่ะ เขาจะอธิษฐานในตอนสวดอยู่แล้วว่าคลื่นบารมีบุญที่เขาสร้างขึ้นมาตรงนี้เอาไปรวมไว้กับหลวงปู่ แล้วก็แผ่ออกไปให้กับผู้คนและสิ่งของที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันที่มีสายใยต่อกันทั้งหมด ใครต้องการกำลังนี้นำไปใช้ประโยชน์ให้มาเอาด้วยกันได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเกิดตัวเราก็ไม่รู้อีหนูอีเหน่เกิดจะแบบมีสายใยอยู่กับสัก800คนอย่างเงี้ยค่ะ800คนนี้อธิษฐานกำลังมันก็จะเยอะเพราะ1กำลังจากการสวดมนต์ของตัวเขามันก็สว่างแถมกำลังจากคำอธิษฐานของเขาที่เอื้อเฟื้อให้เราโชคดีและสำเร็จในสิ่งที่อธิษฐานก็ยังมีอยู่ด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยก็น่าจะนำเสนอเป็นภาพประมาณนี้นะคะอธิษฐานคนเดียวก็เหมือนกับมีเรากับหลวงปู่แค่คนเดียวแต่อธิษฐานตอนที่คนทั่วโลกสวดอะค่ะเราสวดด้วยเพื่อจูนใจเพื่อขอพรนะคะให้คำขอพรเนี่ยไปอยู่ในคลื่นบุญนะคะตรงนี้มันก็จะทำให้ได้ผลเร็วมากยิ่งขึ้นขอคือเรื่องหนึ่งและลงมือทำให้ตัวเองได้อยู่ในคลื่นแสงสว่างแห่งมวลมหาศาลที่คนทั่วโลกเนี่ยสวดกันสวดมนต์กันเนี่ยก็เป็นอีกส่วนหนึ่งด้วยต้องทำสองส่วนนี้ประกอบกันนะคะฉะนั้นแล้ววันนี้ได้ไอเดียในเรื่องของการขอพรให้สำเร็จคือขอในช่วงที่คนกำลังสวดมนต์กันและตัวเราจะต้องสวดเพื่อสร้างคลื่นใจให้อยู่ในคลื่นแสงสว่างแห่งบุญนั้นด้วยอันต่อมาคงได้ไอเดียในเรื่องของการอธิษฐานเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะต่อไปนี้เวลาสวดเนี่ยก็แบบว่าแสงบุญเกิดขึ้นเมื่อไหร่หลวงปู่คะน้อมผ่านออกไปเลยนะคะให้กับผู้คนและสิ่งของที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันและมีสายใยต่อตัวลูกทั้งหมดใครต้องการเอาไปใช้ประโยชน์สามารถเอาไปได้เลยนะคะให้เขาสำเร็จในสิ่งที่อธิษฐานเพราะฉะนั้นถ้าเทวดาที่มีสายใยต่อกันมาเอาแสงบุญนี้ไปเขาก็อาจจะสำเร็จนะคะอาจจะไป อัพเวลขึ้นชั้นสูงกว่าหรืออาจจะแบบว่าโอ้อยากไปมีกำลังกลับมาเสกปิ๊งปิ๊งให้กับผู้คนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้หมดเลยนะคะให้เขาสำเร็จในสิ่งที่อธิษฐานนะคะดังนั้นแล้วก็ขอส่งกำลังใจให้อีกหนึ่งแรงในทุกๆครั้งที่พี่เกดสวดนะคะอย่าลืมอธิษฐานในตอนนั้นและก่อนอธิษฐานอย่าลืมสร้างคลื่นใจจากการสวดมนต์ให้ตัวเองเนี่ยอยู่ในคลื่นความสว่างเดียวกันให้ตัวเองมีใจที่สว่างเช่นเดียวกันกับที่ทุกคนกำลังสร้างแสงสว่างเพื่อน้อมมาเป็นพรนะคะจากบุญบารมีที่เขาสวดให้กับเราด้วยนะคะหวังว่าจะนึกภาพตามออกและได้ไอเดียในการทั้งสวดทั้งแผ่ทั้งขอกันนะคะสาธุค่ะ